โอ้โห วันนี้นะครับได้แตงโมมาลูกหนึ่งนะครับ เป็นลูกทรงวงรีเลยนะครับ เป็นเนื้อที่สุกแดงนะครับ แล้วก็ไม่ฝ่อนะครับ มันกรอบนะครับ ที่สำคัญนะครับเปลือกบางมากครับท่านผู้ชม เปลือกบางแบบบางเฉียบเลยนะครับ แล้วก็เนื้อก็สวยนะครับ เราเคยกินเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ เราซื้อมารสชาติหวานดีมากนะครับ ตอนนี้นะครับช่วงนี้แตงโมออกเยอะนะครับ ซึ่งเป็นแตงโมปลูกใกล้ๆบ้านนะครับ ใกล้ๆหมู่บ้านนะครับ ก็เลยต้องซื้อชิมมาดูนะครับเนี่ยครับทุกวันนี้แตงโมลูกประมาณกี่บาทประมาณนี้
อันนี้25
อันนี้25 บาทก็ถือว่าลูกประมาณนี้25 บาทนะครับ ลูกเดียวแบ่งกันนะครับ คนละครึ่งนี่นะครับ เดี๋ยวจะชิมดูนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เนื้อแน่นหวานมากกรอบด้วยนะครับ โอ้โห รสชาติหวานมากเลยครับ เป็นแตงโมเขตบ้านตัวเองนะครับ เนี่ยหวานฉ่ำนะครับ ผ่านสวนนะครับ อย่างเยอะอย่างสวนใหญ่มากนะครับ ก็ถ้าไม่ซื้อกินไม่รู้จะยังไงนะครับ ก็ต้องซื้อมาชิมนะครับ โอ้โห ถ้าได้แช่ตู้เย็นด้วยนะครับ ยิ่งจะหวานนะครับ นี่ขนาดทานสดๆกรอบๆนะครับ ชื่นใจมากเลยนะครับ แตงโมช่วยได้นะครับ อากาศร้อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ ขอตัวไปทานแตงโมต่อนะครับ แตงโมกรอบกรอบหวานหวานเย็นชื่นฉ่ำอุรา